วันนี้หมอจะมาสาธิตวิธีการตรวจกระดูกสันหลังคดอย่างง่าย ๆนะครับ จะเป็น test ที่ชื่อว่า Adams Forward Bending Test นะครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆครับ สามารถทำที่บ้านได้เลยก็คือยื่นมือไปตรงๆครับข้างหน้าแล้วก็ก้มหลังไปตรงๆนะครับ อย่างนี้ครับ จนอย่างนี้แล้วก็ให้คนถ่ายรูปนะครับ หรือว่าคนดูก็ได้นะครับ ว่าถ่ายรูปทั้งหน้าทั้งหลังของเรานะครับ ก็จะมีแปะตามรูปไว้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ากระดูกสะบักของเราเนี่ยมันเท่ากันสองข้างเนี่ยแปลว่ากระดูกสันหลังของเราไม่คดนะครับ แต่ถ้าเกิดกระดูกสะบักของเราข้างใดข้างหนึ่งมันเกิดเอียง แปลว่าอันนี้อาจจะมีอาการของกระดูกสันหลังคดได้ทีเนี้ยการแนะนำก็คือให้มาตรวจกับทางโรงพยาบาลเพื่อยืนยันอีกทีนะครับ กระดูกสันหลังคดเนี่ยเกิดจากอะไรก็มีได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะมีสาเหตุจากพันธุกรรมก็ได้ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดได้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก หรือตอนเป็นวัยรุ่นก็ได้ หรือจะมาเกิดอีกทีตอนที่มีอายุเป็นผู้สูงวัยก็ได้นะครับ การรักษาของกระดูกสันหลังคดนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าองศาของกระดูกที่มีการเกิดการคดนะครับ แล้วก็อาการของคนไข้นะครับ การรักษาเนี่ยเป็นได้หลายแบบตั้งแต่กินยากายภาพบำบัด หรือจะมีการใส่เสื้อเกราะหรือจะเป็นการผ่าตัดนะครับ ทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคที่เป็นนะครับ